บทที่ 14 ผู้ติดตามลูกแกะของพระเจ้า
ข้าพเจ้าเห็นภาพนิมิต ลูกแกะทรงยืนอยู่บนภูเขาซิโยน ประชาชนจำนวน 144,000 คน อยู่กับพระองค์ แต่ละคนมีพระนามของลูกแกะ และพระนามของพระบิดาของพระองค์เขียนไว้ที่หน้าผาก ข้าพเจ้าได้ยินเสียงหนึ่งดังจากสวรรค์ เหมือนเสียงน้ำไหลเชี่ยว และเหมือนเสียงฟ้าร้องกึกก้อง เสียงที่ข้าพเจ้าได้ยิน เหมือนเสียงพิณจำนวนมาก ที่นักเล่นพิณกำลังดีด เขาเหล่านั้นร้องเพลงบทใหม่หน้าพระบัลลังก์ ต่อหน้าผู้มีชีวิตทั้งสี่ตน และต่อหน้าบรรดาผู้อาวุโส ไม่มีใครเรียนรู้บทเพลงนี้ได้ นอกจากคนบนแผ่นดินจำนวน 144,000 คน ผู้ได้รับการไถ่กู้ เขาบริสุทธิ์เหมือนพรหมจารี เพราะซื่อสัตย์ต่อพระเจ้า เขาติดตามลูกแกะไปทุกแห่งที่พระองค์เสด็จ ในบรรดามนุษย์ทั้งหลาย คนเหล่านั้นเป็นผู้ได้รับการไถ่กู้ เป็นเหมือนผลแรกถวายแด่พระเจ้าและลูกแกะ ปากของเขาไม่เคยกล่าวคำเท็จ เขาไม่มีมลทิน
ทูตสวรรค์ประกาศวันพิพากษา
ข้าพเจ้าเห็นทูตสวรรค์อีกองค์หนึ่งบินอยู่กลางท้องฟ้า นำข่าวดีนิรันดรมาประกาศแก่ผู้อาศัยบนแผ่นดิน แก่ทุกชนชาติ ทุกเผ่า ทุกภาษา และทุกประเทศ ทูตสวรรค์นั้นร้องเสียงดังว่า
จงยำเกรงพระเจ้าและถวายพระเกียรติแด่พระองค์ เพราะเวลาที่จะทรงพิพากษามาถึงแล้ว จงกราบนมัสการพระผู้สร้างสวรรค์ สร้างแผ่นดิน สร้างทะเล และสร้างธารน้ำทั้งหลายเถิด
ทูตสวรรค์องค์ที่สองตามมา ร้องว่า
บาบิโลนล่มแล้ว บาบิโลนนครใหญ่ล่มแล้ว นครนี้ให้เหล้าองุ่นมอมเมาบรรดาประชาชาติ ทำให้เขาเหล่านั้นทรยศต่อพระเจ้า
ทูตสวรรค์องค์ที่สามตามมา ร้องเสียงดังว่า
ผู้ใดนมัสการสัตว์ร้ายและรูปปั้นของมัน และยอมสักตราไว้บนหน้าผากหรือที่มือของตน เขาจะดื่มเหล้าองุ่นแห่งพระพิโรธของพระเจ้า ซึ่งเป็นเหล้าองุ่นล้วนๆ เทลงในถ้วยการลงโทษจากพระองค์ เขาจะถูกทรมานในไฟและกำมะถัน ต่อหน้าบรรดาทูตสวรรค์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ เฉพาะพระพักตร์ของลูกแกะ ควันจากการทรมานเขาจะพุ่งขึ้นตลอดนิรันดร ผู้ที่นมัสการสัตว์ร้ายและรูปปั้นของมัน และผู้ที่สักตราชื่อของมันจะไม่พักผ่อนเลยทั้งกลางวันและกลางคืน
ดังนั้นบรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่ปฏิบัติตามบทบัญญัติของพระเจ้า และมีความเชื่อในพระเยซูเจ้า จึงต้องมีความเพียรทนเช่นนี้ แล้วข้าพเจ้าได้ยินเสียงจากสวรรค์ว่า
จงบันทึกเถิดว่าบรรดาผู้ตายที่สิ้นใจในพระเจ้าย่อมเป็นสุขตั้งแต่บัดนี้
พระจิตเจ้าตรัสว่า
ถูกแล้วเขาจะได้พักผ่อนจากความเหน็ดเหนื่อยเพราะงานของเขาติดตามเขาไป การเก็บเกี่ยวพืชผลบนแผ่นดิน
ข้าพเจ้าเห็นนิมิต มีเมฆขาวก้อนหนึ่ง บนเมฆนั้นมีผู้หนึ่งเหมือนบุตรแห่งมนุษย์นั่งอยู่ ศีรษะสวมมงกุฎทองคำ มือถือเคียวคม ทูตสวรรค์อีกองค์หนึ่งออกจากพระวิหารร้องเสียงดัง บอกผู้ที่นั่งอยู่บนก้อนเมฆว่า
จงใช้เคียวของท่านเกี่ยวเถิดเพราะเวลาเก็บเกี่ยวมาถึงแล้วและพืชผลของแผ่นดินพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวได้แล้ว
ผู้ที่นั่งบนเมฆจึงใช้เคียวเกี่ยวลงไปบนแผ่นดิน และพืชผลของแผ่นดินก็ถูกเก็บเกี่ยว ทูตสวรรค์อีกองค์หนึ่งออกจากพระวิหารในสวรรค์ถือเคียวคมมาด้วย ทูตสวรรค์อีกองค์หนึ่ง มีอำนาจเหนือไฟ ออกมาทางพระแท่นบูชา ร้องเสียงดังบอกทูตสวรรค์ผู้ถือเคียวคมว่า
จงใช้เคียวคมของท่านเก็บพวงองุ่นจากสวนองุ่นของแผ่นดินเพราะผลองุ่นสุกแล้ว
ทูตสวรรค์นั้นจึงใช้เคียวเกี่ยวลงไปบนแผ่นดิน เก็บเกี่ยวสวนองุ่นของแผ่นดิน แล้วโยนผลองุ่นลงไปในบ่อย่ำองุ่นบ่อใหญ่ ซึ่งหมายถึงการลงโทษจากพระเจ้า ผลองุ่นถูกย่ำในบ่อที่อยู่นอกเมือง เลือดไหลจากบ่อย่ำองุ่นสูงจนถึงบังเหียนม้าเป็นระยะทางยาวประมาณ300 กิโลเมตร